ในห้องนั่งเล่นที่แสนคุ้นเคย แสงแดดยามเย็นสาดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามา กระทบกับฐานทัพลับที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง มันคือกล่องใส่ตู้เย็นใบยักษ์ ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นยานอวกาศสุดล้ำ ด้วยจินตนาการของนาวา เด็กชายในชุดเสื้อยืดสีฟ้าที่เปื้อนสีเทียนเล็กน้อย เขากำลังง่วนอยู่กับการตกแต่งยานด้วยความมุ่งมั่น ทั้งวาดปุ่มควบคุมด้วย marker ติดฝาหม้อเก่าเป็นพวงมาลัย และมัดไฟฉายทำเป็นท่อไอพ่นเทอร์โบ นาวาตะโกนรายงานสถานการณ์กับมูฟี่ แมวส้มขนฟูคู่ใจที่สวมปลอกคอรูปดาว ซึ่งกำลังนั่งเลียอุ้งเท้าอยู่บนหมอนอิง มูฟี่ส่งเสียงเมียว ตอบรับ ราวกับจะบอกว่าพร้อมออกเดินทางแล้ว นาวาสวมหมวกกันน็อกชามพลาสติก แล้วปีนเข้าไปในกล่อง ก่อนจะเริ่มนับถอยหลังด้วยเสียงอันดังก้อง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดินเครื่อง ทันใดนั้น สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เสียงนาฬิกาในห้องเริ่มเดินช้าลงและยืดยาวออก แสงสีอมในห้องเปลี่ยนเป็นสีม่วงและน้ำเงินที่หมุนวนบิดเกลียว ผนังกล่องกระดาษค่อยๆ จางหายไป กลายเป็นกระจกใสไฮเทค พื้นพรมถูกแทนที่ด้วยความมืดมิดที่ระยิบระยับไปด้วยดวงดาวนับล้านดวง ยานอวกาศของพวกเขาลอยขึ้นสู่จักรวาลจริงๆซะแล้ว เมื่อเข้าสู่สภาวะไร้น้ำหนัก ร่างของนาวาก็ลอยละล่องขึ้นจากเก้าอี้ หมูฟีเองก็ตกใจที่เท้าไม่ติดพื้น จนพยายามตะกุยอากาศเหมือนกำลังว่ายน้ำในอากาศ นาวาคว้าตัวคู่ใจมาไว้แนบอก และชี้ให้ดูความงามของทางช้างเผือก ที่พาดผ่านท้องฟ้าเหมือนใครบางคนทำนมอุ่นหกเป็นทางยาว ยานพุ่งทะยานผ่านกลุ่มดาวต่างๆ มุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่สวยที่สุด นั่นคือดาวเสาร์ แต่เมื่อเข้าใกล้ดาวเสาร์ สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ภาพวงแหวนที่สง่างามอย่างที่เคยฝันไว้ วงแหวนของดาวเสาร์ดูวงแหวนดูวุ่นวายและหม่นหมอง เต็มไปด้วยขยะอวกาศ ทั้งซากดาวเทียมเก่า เศษเหล็กใหญ่ และน็อตยักษ์ที่ลอยเกลื่อนเหมือนห้องเล่นที่ถูกรื้อค้นจนเละเทะ ขยะเหล่านี้เข้าไปขัดขวางการหมุนของวงแหวนน้ำแข็ง จนมันเริ่มหมุนฝืดลง นาวารู้สึกกังวลใจ และตัดสินใจทันทีว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยดาวเคราะห์ดวงนี้ หมูฟี่เองก็ดูจะเห็นด้วย มันตะปบไปที่ปุ่มสีแดงราวกับจะบอกว่า ลุยเลย นาวานั่งประจำที่หน้าแผงควบคุมด้วยสายตามุ่งมั่น มือเล็กๆกำคันโยกบังคับแขนกลเหล็กที่ยื่นออกไปนอกยาน เป้าหมายแรกคือซากดาวเทียมเก่าทั้งขวา แต่การคีบขยะในอวกาศกลับยากกว่าที่คิด เพราะทุกอย่างลอยไปมาอย่างไร้น้ำหนัก พอแขนกลขยับเข้าไปใกล้ แรงกระเพื่อมเพียงนิดเดียวก็ทำให้ขยะลอยหนีไปอีกทาง นาวาบ่นอุบว่ามันเหมือนกับการเล่นตู้คีบตุ๊กตาที่ห้างสรรพสินค้า ที่ถึงแม้จะเล็งตรงแล้ว แต่ตุ๊กตาก็ขยับหนีหรือลื่นหลุดไปได้ตลอดเวลา มูฟี่ส่งเสียงให้กำลังใจ และช่วยใช้เท้าแตะหน้าจอเพื่อช่วยกะระยะ นาวาสูดหายใจลึก รวบรวมสมาธิและกดปุ่มสีแดงปั้ง กรงเล็บหุบฉัดคีบซากแผงโซลาร์เซลล์ได้สำเร็จ แขนกลเหวี่ยงขยะลงสู่ถุงข่ายมิติด้านหลังยาน ทันใดนั้น สัญญาณเตือนภัยก็ดังระงมไปทั่วห้องโดยสาร พายุสุริยะ พัดพาเอาเศษขยะและก้อนหินอุกกาบาตจำนวนมหาศาล พุ่งตรงเข้ามาหายานด้วยความเร็วสูง ภาพที่เห็นผ่านกระจกหน้ายานเหมือนกับเกมดอชบอลในวิชาพละที่นาวาเคยเล่น ลูกบอลหินพุ่งสวนมาซ้ายทีขวาที จนเขาต้องหักพวงมาลัยฝามอหลบอย่างจลหน มูฟี่กระโดดไปช่วยกดปุ่มไอพ่นเสริม เพื่อให้ยานพุ่งหลบแผ่นเหล็กที่ปลิวมาเหมือนใบมีด ท่ามกลางความโกลาหล ซากจรวดเก่าขนาดมหึมาเท่ารถบัส ปรากฏขึ้นและพุ่งตรงเข้ามาหาวงแหวนดาวเสาร์ นาวาหน้าซีด เพราะมันใหญ่เกินกว่าจะหลบพ้น แต่ในวินาทีวิกฤต มูฟี่กระโดดขึ้นมาบนตัก และช่วยนาวาดันคันโยกแขนกลไปข้างหน้าสุดแรง ทั้งคู่รวบรวมความกล้าและพละกำลังทั้งหมด จนแขนกลอ้ากรงเล็บออกได้กว้างที่สุด และล็อกเข้าที่ส่วนหางของซากจรวดยักษ์ได้พอดีเป๊ะ นาวาและมูฟี่ช่วยกันเหวี่ยงแขนกลทุ่มซากจรวดออกไปให้พ้นวงโคจร จนมันถูกดูดหายไปในหลุมดำที่ไกลโพ้น วงแหวนดาวเสาร์กลับมาสะอาดเอี่ยม และหมุนนุ่มนวลอีกครั้ง ความเงียบสงบกลับคืนสู่ห้วงอวกาศ วงแหวนของดาวเสาร์ที่เคยสกปรก กลับมาส่องประกายระยิบระยับ ราวกับสร้อยคอเพชรเส้นยักษ์ที่ถูกขัดจนเงาวับ ดาวเสาร์ส่งแสงสีรุ้งสว่างวาบ ราวกับกำลังยิ้มขอบคุณฮีโร่ตัวน้อยทั้งสอง นาวาเกาหัวมูฟี่เบาๆด้วยความภูมิใจ ก่อนจะค่อยๆบังคับยานหมุนตัวกลับสู่โลกสีน้ำเงินที่อยู่ไกลลิบ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป แสงดาวหมุนวนกลายเป็นอุโมงค์เส้นแสง เสียงไอพ่นเงียบลงแทนที่ด้วยเสียงเครื่องปรับอากาศที่คุ้นเคยในห้องนั่งเล่น ยานอวกาศกล่องกระดาษลงจอดอย่างนุ่มนวลบนพรมขนนุ่ม นาวาถอดหมวกกันน็อกออก แล้วสูดกลิ่นหอมของแป้งเด็กและนมร้อนที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ เมื่อคุณแม่เดินเข้ามาถามถึงการเล่น นาวายิ้มกว้าง และบอกว่าเขาเพิ่งไปทำความสะอาดจักรวาลครั้งใหญ่มา ในค่ำคืนนั้น ขณะที่อุ้มมูฟี่ขึ้นบันไดไปห้องนอน นาวากระซิบข้างหูคู่ใจว่า ถ้าเราช่วยกันดูแลจักรวาลให้สะอาดได้ เราก็ต้องช่วยกันดูแลโลกของเราให้น่าอยู่เหมือนวงแหวนดาวเสาร์ด้วยนะ มูฟี่ร้อง เมียว เบาๆ อย่างมีความสุขในอ้อมแขน ฮีโร่ตัวจิ๋วทั้งสอง หลับปุ๋ยไปพร้อมกับความฝันที่เต็มไปด้วยดวงดาว และความตั้งใจที่จะเป็นผู้พิทักษ์โลกใบเล็กๆ ของพวกเขาให้งดงามตลอดไป ชอบนิทานเรื่องนี้ไหมครับ ถ้าคุณอยากออกเดินทางไปในโลกแห่งจินตนาการ และฟังเรื่องราวสนุกๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและรับชมวิดีโอนิทานเรื่องอื่นๆ ได้ที่ช่อง โลกหมุนด้วยการเล่าครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกเรื่องเล่ามีพลังทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นเสมอ